สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ 38 รายงานอารมณ์ปฏิบัติ ปุจฉา รายงานผลการปฏิบัติเจริญสติภาวนา หลังจากกลับจากภาวนาที่อาสมมาตากับหลวงพ่อแล้ว ผมเห็นตัวเองได้รับอานิสงส์จากการไปปฏิบัติครั้งนั้น เรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากคือสุขภาพดีขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถแยกความรู้สึกของกายออกจากใจได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คือเห็นกายกับใจต่างส่วนต่างทำงาน แล้วก็รู้สึกสบายขึ้น ความง่วงลดน้อยลง ถึงแม้ว่าจะตื่นขึ้นมาปฏิบัติตอนเช้าก่อนไปทำงาน แต่ก็สามารถทำให้ทำงานอยู่เป็นเวลานานๆได้ โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอานิสงส์จากการปฏิบัติในครั้งนั้น ทำให้เกิดฉันทะในการปฏิบัติมากขึ้นเลย ทำให้ไม่ต้องใช้พลังในการเข็นตัวเองขึ้นมาปฏิบัติมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังมีขี้เกียจบ้าง เบื่อบ้าง ฝืนได้บ้าง ฝืนไม่ได้บ้างครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เนื่องจากที่เมืองไทยหยุดหลายวัน เลยเคลียร์งานที่ค้างค้างไว้ให้เสร็จ แล้วคนในบ้านก็เดินทางไปต่างจังหวัด ทำให้ได้ใช้เวลาอยู่คนเดียว เลยเก็บอารมณ์อยู่ในห้องของตัวเองเกือบ2 วัน ช่วงนี้ดูเหมือนความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัยกลับเข้ามาเยือนอีก
เห็นความดิ้นของใจที่มันไหลไปไหลมา แต่ก็ทนเก็บจนครบ2 วัน
แต่ก็ทำให้เข้าใจได้ว่า สิ่งที่เราฝึกมายังไม่เที่ยง และการปฏิบัติธรรม หรือการกระทำตัวเองให้พ้นทุกข์นั้น ยากเหมือนการพายเรือทวนน้ำจริงๆ ครับ ด้วยการต่อสู้กับกิเลสนานาชนิดในใจเรา หลังจากนั้นช่วงเช้า ก็พยายามตื่นตี 4:30 เพื่อลุกขึ้นปฏิบัติถึงตี 5:30 ก่อนอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงาน
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติช่วง 2-3 วันนี้ ผมเริ่มมองสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในกายในใจเป็นสภาวะมากขึ้น
เช่นความง่วง ความคิด ความคัน ความปวด ความเมื่อย ความเผลอ ความเพ่ง นั่นเป็นสภาวะที่มันแทรกเข้ามา เห็นใจที่เข้าไปรู้ด้วยความเคยชิน แล้วก็ให้ชื่อมันตามความเคยชินของเรา หลังจากนั้นก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปคลุกเคล้ากับมัน ซึ่งรู้สึกว่าเวลาที่สติดีๆ ก็จะเห็นกระบวนการนี้ได้ชัดขึ้น ถึงแม้ว่ายังไม่บ่อยนักก็ตามครับ สำหรับศัตรูตัวสำคัญที่รู้สึกว่าต้องเรียนรู้และรู้ให้ทันมากขึ้น คือเรื่องความพอใจในกามครับ สุขในกามเหล่านี้ ผมรู้สึกว่าละได้ยากมากๆ ยังมีความพอใจที่จะเลือกอาหารที่เราชอบ หรือการได้ดู ได้ฟัง ในสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลิน ซึ่งผมยังรู้ไม่ทัน และยังติดในสิ่งเหล่านี้อยู่มากครับ ขอขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ ที่ถามไถ่มา การได้เป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊กของหลวงพ่อ ส่วนหนึ่งก็ช่วยเตือนสติให้ผมปฏิบัติได้มากขึ้นครับ ปุจฉา 2 นมัสการครับหลวงพ่อ ขออนุญาตรายงานการปฏิบัตินะครับ ครั้งแรกตอนเห็นตารางการฝึกก็หนักหนาเอาการอยู่ เพราะต้องตื่นตั้งแต่ 3:30 และมาทำวัดเช้าตอน 4:00 จากนั้นหลวงตาก็จะเทศน์ถึงประมาณ 7 โมงเช้า แล้วก็กินข้าวเช้า และแยกย้ายกันปฏิบัติ จนถึงประมาณ 11 โมงกว่า ก็กลับมาฉันเพล จากนั้นก็แยกย้ายกันเดินจงกรม หรือนั่งปฏิบัติจนถึง 5 โมงเย็นทุกวัน โดยมีครูบาพี่เลี้ยงที่ปฏิบัติอยู่ใกล้เป็นพี่เลี้ยงผู้เข้าอบรม เพื่อคอยให้คำชี้แนะอยู่ตลอดเวลา แต่ไหนๆมาแล้วก็คงต้องลองดูสักที เพื่อเรียนรู้ให้เต็มที่ หลวงตาก็จะคอยเดินตรวจตราผู้ปฏิบัติเพื่อสอบอารมณ์ ชี้แนะและให้คำแนะนำตามปัญหาและจริตนิสัยของแต่ละคน ถึงแม้ท่านจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าและอายุมากแล้ว แต่ท่านก็เมตตาเดินให้คำแนะนำกับทุกๆคนที่ปฏิบัติอย่างเต็มที่ ช่วง 6 โมงเย็นถึงประมาณ 3 ทุ่ม ก็กลับมาทำวัดเย็นและฟังธรรมจากหลวงตาและครูบาอาจารย์ เพื่อให้เข้าใจถึงการปฏิบัติธรรมและวิธีการแก้อารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน 3 วันแรกเป็นการต่อสู้กับความง่วงเหงาหาวนอนที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ความง่วงถือเป็นนิวรณ์ตัวหนึ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการปฏิบัติธรรมตามความเคยชินเดิมๆ เรามักจะเข้าใจว่าง่วงก็ต้องนอน แต่ไม่เคยมองว่าจริงๆความง่วงเป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งที่แทรกเข้ามาในจิตของตัวเอง วันที่ 3 ขณะเดินจงกรม หลับกลางอากาศ ขณะหลับจนครูบามายืนดูที่ปลายทางจงกรม เลยทำให้ต้องตั้งใจและตั้งสติมากขึ้น ถอดรองเท้าเดินบนทางจงกรม เพื่อกระตุ้นความรู้สึกตัวให้ชัดขึ้น ตอนแรกกลัวกลัวกล้ากล้า เพราะกลัวจะเจ็บเท้า เพราะบนทางจงกรมมีแต่หิน แต่ก็อดทนทำเพื่อให้ได้ความรู้สึกตัวที่ชัด และมาสู้กับความง่วง เดินไปเดินมาความง่วงค่อยๆลดลง วันที่ 4 ถึง 7 ปัญหาเรื่องความง่วงดีขึ้น แต่ก็เจออุปสรรคตัวที่ 2 คือความคิด คิดทั้งเรื่องอดีต อนาคต เรื่องโน้นเรื่องนี้เต็มไปหมด ความลังเลสงสัย ความฟุ้งซ่าน ความเบื่อ ถาถมเข้ามาอย่างเต็มที่ แต่ไหนๆมาแล้วก็ทนทำไป อยู่กับความรู้สึกตัวอย่างเดียว หลังจากที่ผ่านความง่วงมาได้ เลยทำให้ได้เรียนรู้ว่า ความรู้สึกตัวที่ชัดๆเป็นอย่างไร และต้องตั้งใจอยู่กับความรู้สึกตัวให้เต็มที่ ผ่านไปจนจบก็ยังมีความคิดฟุ้งซ่านอยู่ตลอด แต่อย่างไรก็ดี ก็รู้สึกว่าเริ่มมองเห็นหนทางที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดจากความคิดและความยึดมั่นของตัวเองชัดเจนขึ้น ที่เหลือที่คงมีแต่ความพยายามรู้สึกตัวให้ได้อย่างต่อเนื่อง และกลับมาเจริญสติในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่สอนสั่งกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ไปปฏิบัติอย่างตั้งใจ ทำให้ผมได้รับกำลังจากท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วย ขอให้ผลบุญอันเกิดจากการปฏิบัตินี้ ช่วยให้พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ พี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มีความสุขทุกคนทุกท่านเทอญ ถึงแม้ยอดเขาจะอยู่ไกล แต่หากเดินและโฟกัสที่ปลายเท้าของเราไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็คงจะถึงยอดเขาครับ หลวงพ่อวิสัชนา ช่วงนี้ทำงานส่วนตัวมากเลยนะหมอ มีเวลานั่งปฏิบัติวันละ 2-3 ชั่วโมงเอง การลงมือเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ต้องมีใจให้มันจริงๆ มิฉะนั้นมันจะเบื่อมากๆ ต้องวางเวลาที่แน่นอน และถือว่าเป็นเวลาที่สำคัญกว่าเวลาใดๆ เวลาไหนไม่พร้อมอย่าฝืน ต้องพร้อม เสมือนขึ้นเวทีต่อสู้เข้าห้องสอบ และตามหลักการเรียนหนังสือ เราต้องขยันอ่านหนังสือและทำการบ้าน ก่อนจะถึงฤดูการสอบเสมอ จะไปเข้าห้องสอบทั้งที ไม่ได้ผ่านการเรียนหนัก ไปหวังดูหนังสือหนัก เอาตอนใกล้สอบ มันก็ไม่ได้ผลดีเท่าที่ต้องการ หมายความว่าระหว่างวันเราจะต้องฝึกฝนแล้วเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ คือฝึกเก็บสติจากอิริยาบถเล็กๆน้อยๆ สั่งสมไปเรื่อยๆ เพราะในระหว่างการเคลื่อนไหวเราสามารถเก็บสติหรือใส่ความรู้สึกตัวได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่มีใครแย่งเวลาเราได้เลย แม้แต่นิดเดียว ถ้าเราไม่ใส่ใจขนาดนั้น พายเรือทวนน้ำเชี่ยวๆ จะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะหมอ แต่นึกถึงความเป็นจริงไว้เสมอว่า เราเรียนหมอมา เราใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะสำเร็จ การเรียนกายใจตัวเองมันยากกว่านั้นหลายเท่า ดังนั้นจึงทำแบบเผื่อเลือกไม่ได้เด็ดขาด แต่ต้องถือว่าวิชาสติภาวนานี้เป็นวิชาหลัก ที่เป็นวิชาบังคับ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีความสงบสุขอย่างแท้จริง ไม่ต้องไปเวียนตายเวียนเกิด ต้องทุกข์ทรมานไปอีก หลายๆภพชาติ โดยการพัฒนาจิตให้อยู่เหนือกิเลสได้จริงๆ เราจะท้อไม่ได้เด็ดขาดนะหมอ มดปลวกตัวเล็กกว่าช้าง จนเทียบกันไม่ได้ แต่มันสามารถสร้างจอมปลวกได้ ท่วมหลังช้างได้ หรือมดแดงหรือมดง่ามตัวเล็กนิดเดียว มันสามารถล้มช้างได้ ยิ่งเชื้อโรคในตัวเรามองไม่เห็นมันเลย แต่มันสามารถล้มคนที่กล้าหาญที่สุดได้ เรื่องนี้ฉันใด การเจริญสติเป็นเกมกีฬาอันวิเศษเลย เพราะมันมีความสิ้นทุกข์เป็นเดิมพัน ซึ่งเป็นรางวัลที่มีราคานับไม่ได้ ดังนั้นมันต้องใช้ความสามารถทุกส่วนที่เรามีอยู่ หน้าที่การงานเพื่อประกอบอาชีพ ลูก เมีย และครอบครัวไม่ใช่อุปสรรคที่สำคัญ แต่ความไม่เข้าใจตัวเองตามความเป็นจริงต่างหากที่เป็นอุปสรรคใหญ่หลวง ขอให้หมอทำความเข้าใจกับตัวเองไปเรื่อยๆ สักวันจะพบกุญแจไขมันอย่างง่ายดายเลยหมอ